بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับบิดายะทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ คนเรานะครับจะต้องมีมารยาทเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสไว้ว่าการมีมารยาทนั้น จะทำให้ตาชั่งเขามีน้ำหนักมากและอิสลามให้ความสำคัญกับการมีมารยาท แล้วมารยาทที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการมีมารยาทต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อพระผู้สร้างของเราเป็นผู้ที่ให้ชีวิตกับเรานะครับ มาดูมารยาทนะครับ ว่าการ มารยาทในการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นมีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งเลยนะครับอัยยะกูนะซิกรอฟีนัฟซิ การรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยนะครับให้อยู่ในใจของเขานะครับ ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องโอ้อวดนะครับไม่ต้องเข้าไมค์ ลิอันนัลอิคฟาอูอุดคิลฟิลอิคลาสเพราะว่าการที่เงียบสงบหรือสงบหรือ หลบอยู่ในตัวตัวเองมันจะทำให้มันจะแสดงการอิคลาส วะอักรบูอิลันอิจาบะแล้วมันใกล้ที่จะได้รับการตอบรับ วะอับอาดูมินาริยะและทำให้ออกห่างไกลจากการ โอ้อวดอันนี้คือการที่ เรามีมารยาท สรุปมารยาทประการที่หนึ่งนะให้มีการนะครับอะไรครับ ให้เราเนี่ย รำลึกถึงอัลลอฮ์อย่าง ลับๆเงียบๆอยู่คนเดียวมันจะทำให้เกิดการอิคลาส อัลลอฮ์บอกวัซกุรร็อบบะกะฟีนัฟซิกะตะดัรรุอันวะคีฟะตัน จงรำลึกถึงพระเจ้าของท่านในในใจของท่านนะ ตะดัรรุอันอย่างถ่อมตนวะคีฟะตันและก็มีความ ประหวั่นกลัว นะครับวะดูนันยะฮริมินัลเกาลิไม่ต้องพูดให้มันดังนะครับไม่ต้องตะโกน แล้วก็รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยต้องทำเป็นนิจศีลคือบิลกูดูวิวัลอาซอนน้ำยามเช้าแล้วก็ยามเย็น วะลาตะกูนันนะวะลาตะกุนมินัลกอฟิลีนอย่าเป็นบุคคลซึ่งที่นะครับหลงลืมกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากนะ นะครับให้มีเวลาอยู่กับอัลลอฮ์ให้มากกว่าการมีเวลาอยู่กับเรื่องอื่น นะครับแม้กระทั่งทำงานอื่นก็ให้รำลึกอัลลอฮ์ด้วยนะครับบางคนชาวไร่ชาวนาเกี่ยวหญ้านะครับซิกรุลลอฮ์ไปด้วยนะครับรำลึกถึงความยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ไปซุบฮานัลลอฮ์ไปแม่ครัวแม่บ้าน นะครับ ทำกับข้าวก็อ่านบิสมิลลาห์นะครับกวาดบ้านบิสมิลลาห์ นะซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมอย่างเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มารยาทประการที่สองก็คืออายะกูนาอาลาซาบีลิตตอดรวะนะครับจะต้องมีการถ่อมเนื้อถ่อมตนนะครับ วัตตะซัลลุลวัลคุฎวะวัลอิอติรอฟ อ่า บิตตักซีร นะครับถ่อมเนื้อถ่อมตนกลัวว่าอะไรครับกลัวว่า จะจะบกพร่อง นะ เพราะฉะนั้นการมีการถ่อมเนื้อถ่อมตนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันเป็น มารยาทที่ดีประการสำคัญ ประการที่สามอายะกูนาลาวะชิลคีฟะ คือให้อยู่ในสภาพแห่งความกลัวในขณะรำลึกกลัวอะไรครับ ไออัลคาฟูมินันมุอาคซะอะลัตตักซีรกลัวว่าเออเราซิกเกตไปเนี่ย เราเผลอไผลไหมเราทำพูดผิดไหมเราอะไรกลัวว่าจะบกพร่องกลัวเนี่ยกลัวว่าจะบกพร่องในการงานของเรา วัลคอชยะตุมินัรรัดกลัวว่าจะไม่ไม่ถูกรับคือถูกปัด นะทำละหมาดไปถูกปัด ทำซิกรุลลอฮ์ไปถูกปัดวะอาดะมิลกุบูลและก็ไม่ถูกรับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น นะครับมารยาทสามประการเนี่ยควรที่จะต้องรำลึกอยู่เสมอในการทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะครับคือเบาๆเงียบๆถ่อมเนื้อถ่อมตนนะครับแล้วก็ กลัวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยจะไม่รับนะครับกลัวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่รับเวลากลัวไม่รับเนี่ยมันก็จะมีความพยายาม นะแต่ว่าถ้าเรา เอ่อเผลอไผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ลืมดิเกตไปด้วยลืมไปด้วยนะปากพูดใจไปเรื่องอื่นมันก็จะ มีประโยชน์น้อยนะครับเพราะฉะนั้น ควรมีมารยาทกับอัลลอฮ์ นะครับเราอัลลอฮ์ศาสนาเนี่ยให้เรามีมารยาทกับคนนั้นคนนี้ แล้วกับอัลลอฮ์ล่ะทำไมเราไม่มีมารยาทกับพระองค์การมีมารยาทต่ออัลลอฮ์ทำให้ตาชั่งของเราในวันกิยามะห์หนักเมื่อตาชั่งหนักเราก็โอกาสจะรอด จากการลงโทษลงทัณฑ์นะครับ อย่างง่ายดาย ก็วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์